กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ทุกคนครับ ก่อนอื่นวันนี้เข้ามาคือต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อัดคลิปลง YouTube นะครับหวยรัฐบาลออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราชนะศึก เราได้บนได้ล่าง ขอบคุณบารมีปู่นะครับ หวยวันนี้ออกบน แปดหกหนึ่ง ล่าง หนึ่งเจ็ด ธูปปู่ขึ้น หกหนึ่งเจ็ด เมื่อคืนอาจารย์น๊อตตี้ไลฟ์สด ผมไม่รู้เลขจะให้จนผมบอกว่าเราซื้อเลย เราซื้อเลย อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึง เราซื้อเลยก็คือ อ่า หนึ่งหกหนึ่ง ตอนแรกผมคือหกเจ็ด ผมให้หกเจ็ดไม่เดียวแต่เนื่องด้วยหกเจ็ดมันอั้น หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน ผมก็เลยจุดธูปปู่ขอ ธูปปู่ก็เลยขึ้นหกหนึ่งเจ็ด ผมก็เลยบอกซื้อเลย หกหนึ่ง หกเจ็ด สี่เจ็ด หกสี่ อะไรประมาณเนี้ย เม็ดเดียวเราซื้อเลย หกเจ็ด แต่ถ้าซื้อหกเจ็ดไม่ได้เราก็ซื้อหกหนึ่งนะครับ ใครจำได้บ้างในคลิป แล้วใครถูกบ้างคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์หน่อยนะครับ ผมดีใจ ผมร้องไห้เพิ่งเสียงผมหาย ผม ผมร้องดังมาก วันนี้บนล่าง ฟันหก ฟันเจ็ด มาทั้งบนทั้งล่าง จะรูดหรือจะอะไรก็ถูกนะ เมื่อคืนเลขที่เราเน้นคือหกเจ็ดเม็ดเดียว เนื่องด้วยมันซื้อหกเจ็ดไม่ได้ ผมก็บอกซื้อหกหนึ่งก็ได้มันตัวเดียวกัน หรือซื้อหนึ่งเจ็ดก็ได้ ให้ธูปปู่ตัดสิน และในเพจเมื่อผมไปจุดต้นไม้ ไอไปไปขอกับต้นไม้ได้หกหนึ่งอีก ยิ่งรวยไปใหญ่นะครับ ยิ่งรวยไปใหญ่เลย ในใครถูกใครได้บ้างครับ คอมเมนต์หน่อยนะครับ เต็มเต็มนั่งวันนี้บนล่างนะครับ คือดีใจ ดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ผมเป็น ผมเหมือนเป็นหวัดนะ ผมกิน ผมกินอ่ะฟ้าทลายโจรไปแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวให้ฮานอยต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาเปิดเพลงให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ ฉลองถูกหวยกันอ่ะ ใครถูกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยครับ รัฐบาลไทยเข้าบนเข้าล่าง เลขแม่น้ำหนึ่งอั้น เลขออนอนไม่อั้นนะครับ เต็มตีน ใครถูกบ้าง คอมเมนต์ทุกคนได้ไหม อย่าดูเฉยๆ
ในวันที่เธอล้มลง
เดี๋ยวให้ฮานอยต่อนะครับ
ในวันที่เธอเสียใจ ในวันที่เธอไม่เหลืออะไร จะเป็นคนแรกที่ไปเคียงข้างเธอ ในวันที่เธอเหนื่อยล้า ในวันที่เธอร้องไห้ จะเป็นคนประคอง เธอเอาไว้ แบ่งปันน้ำใจให้เธอ มีรอยยิ้ม
ใครร้องได้ร้องตามครับเพลงนี้มอบให้ทุกคนครับ
เพราะฉันเคยอยู่จุดเดียวที่เธออยู่ และฉันรับรู้ว่ามันหนักแค่ไหน ฉันจะช่วยเธอให้เธอ หยุดร้องไห้ จะขอเป็นกำลังใจให้เรา ได้สู้ไปด้วยกัน หากวันไหนที่เธอเหนื่อยล้าไม่เหลือใคร ฉันจะเข้าไปปลอบใจให้หายดี ไม่ต้องรู้ว่าฉันได้อะไรจากจุดนี้ แค่ได้สร้างความดีแค่นี้ก็พอใจ ไม่ต้องรู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหน เทวดาเดินดินสร้างบุญด้วยหัวใจ การให้คือความสุข
อ่ะเอาฮานอยกันเลยครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้รัฐบาลเข้าบนเข้าล่างนะครับ ดีใจมากไม่พูดเยอะเจ็บคอนะฮะอ่ะฮานอยกันต่อเลยครับ นะฮะโอ้ยดีใจจังใครถูกบ้างแล้วฮานอยวันนี้ฟันสองเด่นสองรูดสองครับ <coughs> หุ้นก็เข้าทั้งวันนะนี้บ่ายก็เข้าวันนี้แตกหมดเลยนะครับออมสินตาย ฮานอยวันนี้ฟันสองเด่นสองรูดสองครับสองเก้า สองเจ็ด เจ็ดเก้า สองสามสองหกสองหนึ่งฟังอีกครั้งครับสองเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้า สองสามสองหกสองหนึ่ง สามตัวมีสองเก้าเจ็ดสองเก้าสามสองเก้าหนึ่ง สองเก้าเจ็ดสองเก้าสามสองเก้าหนึ่งอย่าลืมตัดเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งได้ด้วยเม็ดเดียวสองเก้าเก้าสองลากได้นะฮะลากเลยนี่บ่ายก็ลากแตกเม็ดเดียวด้วยวันนี้นะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดียินดีกับทุกคนด้วยใครถูกอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย